ผมนายบุญเพ็งยินยงเป็นคณะทำงานสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.นะครับ การทำงานตัวนี้ก็คือในการให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ของพี่น้องผู้ยากจนผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็ในด้านการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของการรายได้นะครับ สภาองค์กรชุมชนนี้ตั้งเมื่อปี 2551 ขึ้นมานะครับ ในการดำเนินงานก็คือ เป็นการดำเนินงานก็คือในเรื่องของการจดแจ้งจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อดูแลพี่น้องตั้งแต่จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนของจังหวัดมุกดาหาร ต่อมาก็เรื่องของการ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้พี่น้องนะครับ แล้วก็ในช่วงปี 64 ประมาณนี้แหละครับ ก็มีโครงการหนึ่งของวิทยาลัยชุมชนนะครับ ได้ทำการวิจัย และได้ทำการวิจัยในเรื่องของแก้ปัญหาความยากจนแบบแม่นยำนะเบ็ดเสร็จของมุกดาหาร ผลการออกมาก็คือในเรื่องของการใช้แบบเครื่องมือในการสำรวจก็คืออยู่ในแบบ TPMAP นะครับ ไปเกี่ยวข้องกับพี่น้องผู้ยากจนเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ และก็ที่ทำกินด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผมส่วนหนึ่งก็คือได้แบบการสำรวจมาแล้วก็เลยได้มีการซ่อมแซมนะครับ เรื่องที่อยู่อาศัยให้พี่น้องในจังหวัดมุกดาหารโดยทั่วไปนะครับ ทั้ง 7 อำเภอทั้งหมด 52 ตำบลนะครับ เดี๋ยวนี้ณถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณได้แล้วเกือบเป็นพันกว่าหลังนะครับ ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับสำหรับปี 65 ที่ผ่านมานะครับ มีในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้พี่น้องอยู่ 181 ครัวเรือนนะครับสำหรับปี 66 นี้ก็ ปี 66 นี้ก็มีเป้าหมายอยู่ที่ 105 ครัวเรือนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณางบประมาณลงสู่พื้นที่ชุมชน ทั้งหมดก็ประมาณ 22 ตำบลนะครับ อันนี้ครอบคลุมทั้ง7อำเภอนะครับ ในส่วนเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้พี่น้องนะครับ
ครับผมนายนิกรยอดแก้วครับบ้านแต่ก่อนก็แอมสังกะสีครับบังลมไปครับวันนี้เพิ่นก็เอาไม้ฝามาให้แอมบ้านก็เลยเฮ็ดได้อยู่ลมกับบ่ทอบ่หยังฝนตกกับบ่เปียกบ้านนี่ดีใจหลายครับที่เพิ่นมาซอย
ดิฉันเป็นภรรยาของนายหวังอุคำซึ่งเพื่อนป่วยเป็นจิตเวชบ้านผุพังค่ะ ฝาผนังก็ เอาสังกะสี ฝนก็สาดเข้ามาเปียก แต่ตอนนี้ ก็ดีแล้วฝนก็ไม่สาด ดีขึ้นดีใจค่ะนอนหลับสบาย <laughs> เมื่อก่อนนี้นะเวลาฝนตกโอ้ต้องหลบฝน <laughs> ได้มานี่โอ้ยดีเจอ แห้ง ที่ได้หน่วยงานมาซ่อมแซมบ้านเธอนี่ก็มีคิดว่าละได้
ชื่อเกสรกิจซื่อค่ะ เป็นผู้ปกครองของกรชนกกิจซื่อค่ะ ผู้ได้รับสิทธิ์ซ่อมบ้านค่ะ กะมีความดีใจค่ะ มาซ่อมบ้านให้ แต่ก่อนบ้านก็ยังซ่อมบ่ เป็นแบบครึ่งนึงอะค่ะ ซ่อมได้ครึ่งนึงหมายถึงผนังครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็บ่ทันได้ซ่อมพื้นก็ยังบ่ทันได้ปู เพิ่นมาซ่อมให้ก็ดีแหละค่ะ เพราะว่าได้ไปอยู่อาศัยมันก็ดีขึ้นค่ะ มีความดีใจคือแบบว่าอย่างน้อยๆเราได้เงินจากที่อื่นมาเล็กๆน้อยๆก็ได้มาต่อเติมมั่งมันก็ดีขึ้น แต่ก่อนมันเงินเป็นก้อนมันก็บ่สามารถสิมาเฮ็ดได้พอเพิ่นมาซ่อมให้ได้เราก็ยัง ได้เล็กได้น้อยก็ได้มาซ่อมแซมส่วนมันก็ยังบ่สมบูรณ์ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายอนันต์คำภูมิเป็นเกษตรกรเลี้ยงม่อนครับ ขายใบแต่เก่าก็ เฮ็ดรับจ้างทั่วไปในบ้านนี่แหละครับก็รายได้ก็บ่พอใช้ปานใดครับทางอบต.เพิ่นก็เลยส่งเสริมที่ให้ปลูก หลังไอ้พื้นที่ของอบต.นี่แหละครับก็มีรายได้เสริมขึ้นมาได้อีกทางหนึ่งครับผมคุณภาพชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้นครับการใช้จ่ายการเก็บออมคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นแน่ก็พอมีเงิน ใช้จ่าย เล็กๆน้อยๆนะครับ
พ่อปลูกมันก็มีรายได้เสริมก็ดีขึ้นกว่าเก่าจ้ะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรามีรายได้เสริมจ้ะ ขอบคุณหลายจ้าสวัสดีจ้า
รายได้ไม่ค่อยพอใช้เลย ได้วันรับจ้างก็ได้วันไม่ได้รับจ้างก็ไม่มี <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์จ้ะรับที่จัดสรรจากอบต.จ้ะเพื่อให้ปลูกม่อนนี่ละจ้ะ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะจ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริยาอุคำเป็นนักศึกษาทุนกสศ จากวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปี 1 สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเรียนเป็นนักเรียนทุนกสศค่ะ ครอบครัวมีทั้งหมด 5 คนค่ะ มีพ่อแม่พี่ชาย 2 คนแล้วก็หนูเป็นคนสุดท้องค่ะ หนูได้มีโอกาสได้มาเรียน ทุนนี่ก็แบบ เป็นแบบว่า เรียน ได้เรียนสูงกว่าพี่ๆในครอบครัวค่ะ ได้มีโอกาสมาเรียนตรงจุดนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ค่ะ ด้านการเงิน แบ่งเบาภาระครอบครัวในด้านการเงิน ก็จะ ตั้งใจเรียนมากขึ้นให้สมกับที่ได้รับทุนมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยอุคำ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการจัดการโลจิสติกส์ที่วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารค่ะ เป็นนักศึกษาทุนกสศ ทำให้มีโอกาสได้เรียนต่อค่ะ แล้วก็ได้มีเงินออม แบ่งเบาภาระทางครอบครัวได้ค่ะ ครอบครัวยากจนค่ะ ขัดสนทางด้านการเงินไม่ค่อยมีทุนในการที่จะเรียนต่อค่ะ ได้รับทุนนี้แล้วทำให้หนูสามารถได้เรียนต่อที่สูงขึ้นค่ะ เป็นสาขาที่เกี่ยวกับ พวกควบคุมคลังสินค้าการส่งออกอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถแล้วนำมาพัฒนาจังหวัดของตัวเองค่ะ ดีค่ะ เพราะว่ามอบโอกาสให้คนที่ไม่มีทุนในการศึกษาต่อค่ะ แล้วก็ บางครอบครัวก็ อยากเรียนต่อแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียน เพราะว่าครอบครัวไม่มี ทุนในการส่งค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทิมาอุคำ ชื่อเล่นชื่อจิ้มค่ะ เป็น นักศึกษาทุนกสศ ของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารเรียนสาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้เรียนค่ะ เราก็ได้ทุนนี้มาก็มีโอกาสได้เรียนต่อได้ศึกษาต่อค่ะ ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้รวยค่ะ เพราะว่า ถ้าแบบส่งเรียนมหาลัยก็ คงจะส่งไม่ไหวค่ะ ด้านการเรียนค่ะ หนูต้องขยันมากขึ้นค่ะ เก็บออมค่ะ รู้จักประหยัดด้วย ต้องมีวินัยในตัวเองด้วยค่ะ นำความรู้ที่ได้เรียนมาค่ะ ไปพัฒนาต่อยอดในการทำงานธุรกิจของตัวเองค่ะ ความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ ก็จะนำไปต่อยอดให้สูงที่สุดค่ะ ก็ลดค่าใช้จ่ายทางครอบครัวได้เยอะค่ะ